พร้อมครับเทปครับ4 3 2 ป๊า เอาไปเลยทั้งผู้ชายผู้หญิงเวลาฉุกละหุกขึ้นมาจะได้ไม่รีบไม่ต้องซื้อมันวุ่นวายเอา
อันเดียวพอแล้วอาจารย์
ไว้เยอะๆ
อาจารย์พอใจคะคือ หนูว่าหนูไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ถุงยางนี่นะคะ
ทำไมจะไม่จำเป็น นี่เอาไว้ป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อมในวัยรุ่นนะ Stop Teen Mom เคยได้ยินหรือเปล่า
อาจารย์ทำแบบเนี้ย เหมือนกับเป็นการชี้โพงให้กระรอกนะครับ อย่างผมเนี่ยก็ไม่คิดจะไปมีอะไรกับใครที่ไหนหรอก แต่พออาจารย์ให้ของมาเนี่ยก็เลยต้องหาทางใช้
เอา
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ลำบากมากสำหรับนายธรรมดา
ลำบาก เฮ้ยมันจะลำบากอะไรนักหนาไอ้การสวมถุงยางอนามัยนี่มาผมสอน
โอ้ยอาจารย์ไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์ ไม่ใช่ อาจารย์ คือลำบากที่เนี้ยหมายความว่าผู้หญิงที่ไหนอ่ะเขาจะอยากมีอะไรกับคนอย่างผม โอ้ย
ผู้ชายก็ต้องป้องกัน
อาจารย์
เหมือนกับว่าอาจารย์พอใจเนี่ยกำลังสนับสนุนให้นักศึกษามีเซ็กส์กันนะคะ
เอา พูดซะอย่างนี้หลงหลงแล้วนี่ ผมสนับสนุนให้พกถุงยางอนามัยเหมือนพกโทรศัพท์มือถือทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาพกให้เป็นธรรมชาติมันไม่ใช่เรื่องน่าอายคุณเข้าใจเปล่าดีกว่าปล่อยให้ท้องแล้วทำแท้งเยอะเลยถูกไหมถูกไหมเอาไปคนละเยอะๆเอาอีกเอาอีกนะเอา อันนี้เอาไป
มีได้แล้วอาจารย์
โอ๊ยอาจารย์คะหนู ไม่เอาอะ
ใครไม่เอาอ่ะโนเอาเอง
ไอ้ลิกใหญ่ไม่เคยไม่กวาดเลย
ใส่
อาจารย์ครับ ว่าแต่ถุงยางตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยอาจารย์เอามาจากไหนครับเนี่ย
ผมก็ขอมาดิตอนแรกจะเอาไปแจกที่โรงเรียน
ครับ
แล้วเจอท่านผอ.หัวโบราณมากๆแล้วยังหาว่าผมชี้โพรงให้กระรอกปะโถ สมัยนี้เดี๋ยวนี้โพรงมันเต็มไปหมด ไม่ต้องชี้ให้กระรอกมันหรอก สมัยนี้ด้วยนะกระรอกก็เยอะจริงๆ
นายจันทร นายเอาไปเองเหรอจันทร
พอแล้วอาจารย์ คือผมก็พกไว้เป็นแค่สัญลักษณ์เท่านั้นแหละ พอแล้ว เฮ้ยอะไร
อะไร
แล้วเรื่องที่ผมเจอผีล่ะ
ไม่รู้ว่ามีสอนเย็นๆเจอกันแล้วกัน
อ๋ออาจารย์เดี๋ยวอาจารย์
ถุงยางไหมครับถุงยางไหมครับ
อ่า